65 กิโลกรัม นักกีฬาท่านแรก 101 ปรมีชูมีพัทลุงยิม 102 ศิวกรนาทันใจนาเวโปรตีน 103 ชัยนงค์เสียงล้ำนาเวโปรตีน 104 จักรวัฒน์อินทรังสีจิมฟิตเนส 105 วรพัฒน์สิงห์สถิตหทัยราชยิม 106 เกษมรัตนพรค่ายเพาะกายเชียงรายสนามกีฬาจังหวัดเชียงราย 107 เอกรัตน์ศรีโสภาเวกเตอร์ฟิตเนส 108 พงศรีพงจันทร์ชมรมกีฬาเพาะกายฟิตเนสจังหวัดนครปฐม 109 อาทิตย์อุทัยแจ่มศรีผลค่ายเพาะกายสมานยิม 110 จักรพงศ์บัวยิ้มช้างยิมโคราช 111 ทวีศักดิ์พันเผือกแอคไลท์ทีม
มาอย่ายักคิ้วป้าอย่ายักคิ้ว
นักกีฬา 11 ท่านครับ แบ่งเป็น 2 ชุดนะครับ 101 เดินขึ้นมาข้างหน้าเลยครับ 102 103 104 105 106 เดินขึ้นมาเลยครับ เดินขึ้นไปอยู่ด้านหน้าเลยครับ เป็นรุ่นเล็กนะครับน้ำหนักไม่เกิน 65 กิโลกรัม นักกีฬากลับหลังหัน กลับหลังหัน ต่อไปเป็นการโพส7ท่าบังคับ ท่าแรกความสูงกล้ามเนื้อแขนและไหล่ด้านหน้า front double biceps up พอครับต่อไปความกว้างของปีกหรือหลังด้านหน้า front spread flex พอครับ ในหลังข้างความหนาของอกด้านข้าง side chest flex พอครับ กลับหลังหัน กล้ามเนื้อแขนหลังและไหล่ด้านหลัง back double bicep up พอครับถ้าต่อไปเป็นความกว้างของแผ่นหลัง back spread flex พอครับ ในกลางข้างอีกครั้งหนึ่งกล้ามเนื้อหลังแขนด้านข้าง side tricep flex พอครับ กล้ามเนื้อหน้าท้องและต้นขา abdominal thigh up พอครับนักกีฬาถอยหลังมาเลยครับ ชุดที่2เดินขึ้นไปเลยครับ5ท่าน
ป้ายืนเลยป้า ป้ายืนเลยป้า
นักกีฬาพร้อมกลับหลังหัน
ยิงก่อนนะ
กลับหลังหัน ครับต่อไปจะเป็นการโพส7ท่าบังคับ ท่าแรกความสมดุลของกล้ามเนื้อแขนและหัวไหล่ด้านหน้า front double bicep up พอครับถ้าเราไปเป็นความกว้างของปีกหรือหลังด้านหน้า front spread flex พอครับ ในกลางข้างความหนาของอกด้านข้าง side chest flex พอครับกลับหลังหัน กล้ามเนื้อแขนหลังแล้วไหล่ด้านหลัง back double bicep up พอครับถ้าต่อไปเป็นความกว้างของแผ่นหลัง back lat spread flex
เปิดกว้างๆเปิดกว้าง
พอครับ นักกีฬาหันข้างอีกครั้งหนึ่งกล้ามเนื้อหลังแขนด้านข้าง side tricep flex พอครับกล้ามเนื้อหน้าท้องและต้นขา abdominal thigh up
มา
พอครับนักกีฬาถอยหลังเลยครับกลับไปยืนที่จุดเดิมนะครับต่อไปจะเป็นการเรียกเปรียบเทียบหรือเรียก compare จากกรรมการผู้ตัดสินนะครับ